ครูคะทำอะไรคะครู
อ่าเดี๋ยวจะเตรียมแช่เมล็ดพันธุ์ข้าว นะเราเตรียมแปลงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะแช่เมล็ดพันธุ์ข้าว
ค่ะ ค่ะให้หนูช่วยอะไรไหมคะนี่
นะ อ่าเดี๋ยวเราจะใช้ไตรโคเดอร์มานะไตรโคเดอร์มาเนี่ยเป็น
ไตโคโรมาคือ
เออเป็นเชื้อรากลุ่มที่ ควบคุมเชื้อราอีกทีหนึ่งคือเป็นรากินรา
มันเป็นลากีฬาคือมันมีศักดิ์สูงกว่าลาธรรมดา
อ่า อ่าก็ไม่รู้จะมีศักดิ์ไม่มีศักดิ์ไม่รู้แต่ว่าไตรโคเดอร์มาเป็นราเขียวกลุ่มที่กินราสาเหตุโรค
<laughs> อืม
นะเพราะนั้นตัวนี้เป็นชีวพันธุ์ที่ครูเอามาใช้ในกระบวนการทำนาเพื่อลดการใช้สารเคมีกลุ่มป้องกันกำจัดเชื้อรา
ค่ะ ค่ะครูคะแล้วอย่างที่เราคลุกยาตัวเนี้ยค่ะมันป้องกันโรคอะไรบ้างคะ
ไตรโคเดอร์มาหรือว่าราเขียวเนี่ยเขาป้องกันสาเหตุโรครากเน่าโคนเน่าโรครากดำนะโรคขอบใบแห้ง
อืม ค่ะ
โรคเมล็ดด่าง
ค่ะ
ขบวนการแช่ครั้งนี้เป็นการ ช่วยข้าววัยอ่อน
อืม
ซึ่งอ่อนแอ ถ้าเกิดเชื้อราเข้าเขาก็จะมีในเรื่องของโรครากเน่าโคนเน่าในเบื้องแรกเขาก็จะตายไปจะทำให้ประชากรในแปลงนาของเราน้อยลงแต่ถ้าเราใช้ไตรโคเดอร์มานี่
ค่ะ
แช่คลุกเคล้าเข้าไปปุ๊บไตรโคเดอร์มาก็จะเป็นเกราะในการป้องกัน
อืม ค่ะ
เชื้อสาเหตุที่เกิดจากเชื้อรา พวกรากเน่าโคนเน่าทั้งหลายพวกเมล็ดเน่าทั้งหลายก็จะทำให้ต้นข้าวเราเนี่ยอวบสมบูรณ์
อืมครูคะน้องแป้งสงสัยอีกอย่างหนึ่งคือข้าวอะค่ะจำเป็นต้องเป็นข้าวพันธุ์ไหนที่ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้หรือว่าใช้ได้ทุกพันธุ์เลย
ไตรโคเดอร์มาใช้ได้ทุกพืช ใช้ได้ทุก ชนิดข้าวทุกเมล็ดพันธุ์เพราะฉะนั้นเชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยเป็นเชื้อที่อยู่ในธรรมชาติ
ค่ะ อืม
แต่เนื่องจากปัจจุบันนี้มันน้อยลงเนื่องจากเกษตรกรเนี่ยใช้ยาเคมีกำจัดเชื้อราน่ะมาก
ค่ะ
ที ความเข้มข้นมากใช้ซ้ำๆจนไตรโคเดอร์มาที่เป็นเชื้อธรรมชาติเนี่ยหมดไป
อืม
เพราะฉะนั้นโรคก็เลยเกิดระบาดหนักเราก็ต้องใช้ยาหนักเข้าไปอีก
ค่ะ
ยิ่งใช้ยาเพิ่มมากเท่าไหร่เชื้อเหล่านี้ก็จะหมดไปเพราะฉะนั้นเราต้องกลับมา หันมาใช้ชีวพันธุ์หรือว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยกลับมาทำให้นิเวศวิทยาเราดีขึ้นสุดท้ายถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องเนี่ยการใช้ยาเคมีต่างๆจะลดน้อยลงต้นทุนการผลิตของเราก็จะถูกลง
ค่ะ อืม
เราสามารถทำเองได้ไม่ต้องซื้อเขานะเราเรียนรู้ได้จากการการการ ที่จะผลิตและขยายเชื้อได้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหลักที่เราจะช่วยในการลดต้นทุนและทำให้การทำนาของเรามีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลสูงสุด
ค่ะ ค่ะครูคะแล้วการทำวิธีนี้มีประโยชน์อะไรบ้างคะ
ก็คือว่าเราหนึ่งก็คือว่าทำให้ข้าวเมล็ดข้าวอิ่มตัว
ค่ะ
นะพร้อมที่จะงอกเมื่อลงไปในแปลงนะพร้อมจะงอกประการที่สองก็คือครูแช่ข้าวเนี่ยแช่แบบหนึ่งคืนแล้วส่งเช้าแล้วหว่านเนี่ยข้าวยังไม่งอกเราต้องการให้ข้าวอิ่มตัวมีน้ำหนัก
อืม
พอมีน้ำหนักเนี่ยเขาจะตกจมลงไปในในดินได้มากกว่าไอ้ข้าวแห้งถ้าข้าวแห้งเราหว่านไปในน้ำเนี่ยมันก็จะ
ค่ะ อืมอืมค่ะ
ลอยอยู่แล้วลมก็จะพัดพาไป
ค่ะ
พอพัดพาไปเข้าไปหนาเป็นที่ที่ที่เขาติดอยู่เพราะนั้นเราแช่เพื่อหนึ่ง คลุกยาไตรโคเดอร์มา
คุกยา
สองทำให้เมล็ดมีน้ำหนัก
ค่ะ
นะเพื่อจะจมเลนได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเองตอนนี้เพราะเราไม่ได้ไม่ได้มองถึงว่าเราต้องบ่มไปถึงข้าวงอก
แล้วเอามาจากไหนคะครู
เอ้าผลิตเองสิ
โอ้โหทำเองอีกแล้ว
เออจะลดต้นทุนการผลิตชาวนามืออาชีพต้องผลิตเอง
ค่ะ
อ่ะงั้นนี่ยกเทให้ครูหน่อย
ครูคะแล้วแล้วหนูถ้าเกิด
อ๋อหนักนี่ว่าอ่ะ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 มันหนักลูกมันหนัก
ครูคะ แล้วถ้าเกิดคนทั่วไปเขาอยากได้แบบนี้บ้างทำไงอะ
อ่าก็จริงๆมันมีขายอยู่แต่ทั่วไปมันก็จะเป็นมูลค่านะเป็นมูลค่าแต่ถ้าทำเองเนี่ยมูลค่ามันก็จะน้อยเข้าไป
อืม ค่ะ
นะนี่คือเอ่อนี่ครูมาขยายเชื้อจากการเพาะเลี้ยงนะนะมาขยายเชื้อจากการเพาะเลี้ยงเพราะนั้น
ค่ะ เราต้องใช้เยอะไหมคะ
อ่าใช้ประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกระสอบนะใช้ประมาณหนึ่งลิตร
หนึ่งลิตร
เออหนึ่งลิตรก็คือเราประมาณเอ้าก็เราทำเองเออไอ้นี่ไม่มีความเข้มข้นที่ก่อให้เกิดโทษ
ค่ะประมาณเอาใช่ อืม
ยิ่งมากยิ่งดีแต่มากไปเปลือง
ยิ่งไม่มีประโยชน์ โอเค
เอ อเพราะนั้นเราก็จะเอาน้ำเข้ามาละลาย
ค่ะ
นะน้ำที่เราลดลงไปเนี่ยเขาจะเคลือบเม็ดข้าวปุ๊บแล้วเขาก็จะมาละลายอยู่ในน้ำนี้
ค่ะ
นะเชื้อจุลินทรีย์พวกนี้มันก็จะเจริญเติบโตต่ออ่ะเชือกไปไว้นั่นนะ อ่าเพราะว่าเดี๋ยวจะแช่ไว้หนึ่งคืน
ค่ะ
นะแช่ไว้หนึ่งคืนแล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็เอาขึ้นจากน้ำ
หนึ่งคืนนี่
สิบสองชั่วโมงอ่าก็คือเราก็ประมาณสิบสี่
สิบสองชั่วโมง
สิบสี่ชั่วโมง
มัดหน่อย
เออไม่ต้องมัดมากมันไม่ดิ้นไปไหนหรอกอืม
ค่ะ <laughs>
อ่าเอาโอเค
ครูแล้วทำไมเราไม่เอาข้าวลงในนี้เลยอะ
เอามันยุ่งดิเพราะถ้าเราเทออกปั๊บพอเช้าเราจะเอาขึ้นน้ำต้องมาตักกลับอีก
โอ้เสียเวลาอีก
ใช่ไหมเออสู้อย่างนี้เรายกทั้งกระสอบอ่า เนี่ยเราอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ปล่อยน้ำให้เต็มก็ใช้ได้ละ
อืม ให้น้ำให้ท่วมใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปหว่านกัน
เออ อ่าได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราหว่านกันเดี๋ยวเช้าเราจะมาเอาข้าวขึ้นแล้วก็ช่วงบ่ายเราจะหว่านกัน
ค่ะ ค่ะไปค่ะ ครูคะอันนี้หลังจากเราแช่ข้าวมาแล้ว
อืมเดี๋ยวเรา
คืนหนึ่ง
เออเดี๋ยวเราจะไปหว่าน
เราก็หว่านกันทีนี้
นะ ก็คือเราแช่ไว้สิบสองชั่วโมงส่งน้ำขึ้นมาสิบสองชั่วโมงก็เป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงนะที่ส่งน้ำขึ้นมาเพื่อไม่ให้มันมันเปียกจนเกินไป
ค่ะ อืม
นะอันนี้จะให้แกร่งเพื่ออะไรการหว่านเนี่ยมันต้องหว่านให้แตกตัวถ้าเกิดชื้นแฉะเกินไปมันจะหว่านไม่แตกตัวเพราะเพราะมันจะติดกันเพราะฉะนั้นการแช่ข้าวเนี่ยสังเกตไหมครูจะหว่านนะ
ค่ะ
ข้าวไม่งอก ที่ครูหว่านข้าว ไม่งอกเพราะว่าอะไรเพราะสภาพพื้นที่ที่ที่เนี่ยมันเป็นดินทราย
ค่ะ
มันจะแห้งเร็วมาก พอแห้งเร็วมากปุ๊บเนี่ยถ้าเราหว่านบนเทือกแบบเกษตรกรทั่วไปคือเปิดน้ำออกให้หมดเลย
ค่ะ
เปิดน้ำออกให้หมดเสร็จแล้วก็หว่านบนเทือกปั๊บเนี่ยหว่านข้าวงอกเนี่ยมันจะแห้งเร็วจนรากไม่ติด
อืม
นะอันนี้คือเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองก็คือว่าในส่วนของการหว่านบนเทือกที่เขาเปิดน้ำทิ้งหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีปัญหาเรื่องนกพิราบ
อืม
ที่เข้ามากวน นะเป็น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 ตัวสัตว์ที่มากินเม็ดพันธุ์ข้าวปลูกเพราะฉะนั้น เราใช้อัตราเม็ดพันธุ์แค่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเนี่ยเพราะนั้นต้องสงวนเม็ดพันธุ์ให้อยู่ในนี้มากที่สุด
อืม
ถ้าเกิดว่าเราไปทำขบวนการหว่านบนเทือกนะที่เปิดน้ำแห้งปั๊บ
ค่ะ
นกจะกินมาก ก็จะทำให้เราจะต้องไปเสียเวลาในการพรมซ่อมนะถ้าเราไม่เห็นขึ้นมาก็กลายเป็นว่าข้าวเราขึ้นไม่สม่ำเสมอ
อ๋อ
นะครูก็เลยดัดแปลงว่าเอ๊ะเราจะหว่านถ้าหว่านข้าวงอกในน้ำเนี่ยเน่า
ค่ะ
เพราะน้ำเราแห้งช้าครูก็เลยว่าเออในเมื่อข้าวเราทดสอบความงอกมาแล้วว่างอกเกิน
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เราก็ใช้วิธีการแช่ข้าวพอให้ อิ่มตัว แล้วเสร็จแล้วก็หว่านแช่น้ำไว้หนึ่งคืนเพื่ออะไร
ให้มันมาอิ่มน้ำในนี้อีกทีนึง
อ่าใช่เพื่อที่อีกอีกตัวหนึ่งก็คือว่าจะให้ตะกอนดินทั้งหลายตกตะกอนทับเม็ดข้าว
ค่ะ
เมื่อเราเปิดน้ำแห้งมาปุ๊บเนี่ยนะ เม็ดข้าวจะถูกอยู่ใต้อยู่ใต้อนุมูลของดิน
ค่ะ
นกก็จะไม่เห็น เพราะฉะนั้นนกก็จะทำลายน้อย
อืม ค่ะ
นะข้าวก็จะ สม่ำเสมอเพราะเราใช้อัตราต่ำทีนี้เกษตรกรทั่วไปเนี่ยเขามีเวลามากกว่าครู
อืม
ครูเองไม่ค่อยมีเวลาเพราะฉะนั้นต้องหาวิธีอะไรก็ได้ที่จะทำให้เซฟที่สุด
ค่ะ ค่ะ
เกษตรกรทั่วไปหลังจากหว่านเสร็จแล้วจะต้องไปไล่นก
อืม
นะจะต้องไปเดินไล่นกเพราะนกพิราบมันมาเป็นร้อยร้อยพันพัน นะตัวหนึ่งมันกินแค่เท่าลูกมะนาว
โอ้โฮ
หมดเท่าไหร่มาเป็นร้อยตัวพันตัวเพราะนั้นเนี่ยก็คือเป็นกระบวนการที่เราคิดขึ้นมาเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพแปลงนาของเรา
ค่ะ ครูคะถ้าเกิดฝนตกเราทำไงคะ มีผลไหม
ฝนตก มีผลคือในส่วนของคนที่หว่านบนเทือกเนี่ย นะคือเปิดน้ำแห้งหว่านบนเทือกถ้าฝนตกแรงๆปุ๊บน้ำก็จะไหล
อืม
พาข้าวเนี่ยไปอยู่ตามที่หลุมที่ที่หลุมๆที่ตามร่องน้ำ
ค่ะ
พอขึ้นมาไอ้ตรงนั้นก็จะหนาไอ้ตรงที่ดอนๆถูกฝนซัดไปมันก็ไม่ขึ้นแต่ของเราเองปุ๊บพอไปอยู่ในเนื้อดินฝนตกมาเนี่ยก็จะ
อ๋อ
ไหลไปน้อยเพราะอะไรดินเขารัดอยู่
อืม
ดินเขารัดอยู่ก็จะช่วยได้
แสดงว่าอันนี้มีประโยชน์มาก
มีประโยชน์นี่คือเราพยายามพยายามหาองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยให้เหมาะสมกับแปลงนาของเราเราต้องศึกษาเรียนรู้
ค่ะ
มีข้อผิดข้อถูกตรงไหนก็ปรับเปลี่ยนเอามาใช้กัน
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องของกิจกรรมต่างๆเหล่านี้มันสามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้ตามบริบทของตัวเอง
ค่ะ ครูคะอย่างนี้เอ่อต่อไร่อะค่ะ เราใช้เมล็ดพันธุ์เท่าไหร่คะ
ของครูเองจะใช้ไม่เกินสองถังคือประมาณสิบแปดกิโลถึงยี่สิบกิโลเพราะฉะนั้นแปลงนาแปลงนี้มันสามไร่นะครูก็จะเตรียมเมล็ดพันธุ์สำหรับแปลงนี้
ค่ะ ค่ะ
หกถัง
อืม
แต่ถ้าเราหว่านมันก็จะคือหว่านแทบจะไม่ไม่หมดหกถังแล้วแต่อีกส่วนที่เหลือเนี่ยเก็บไว้เพื่ออะไรพอเราเปิดน้ำตรงไหนมันไม่มันมันไม่แห้งเราก็เอาข้าวเนี่ยไปพรมื
อ ม
นะเพราะก็จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณไม่เกินสองถังที่จะใช้ต่อไร่เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเมล็ดเมล็ด
ค่ะ
ใช้เมล็ดพันธุ์ที่ที่ ตามค่าทางวิชาการบอกว่าประมาณสิบห้าโลถึงยี่สิบโลเนี่ยมันจะช่วยลด ต้นทุนการผลิตได้เพราะเกษตรกรเนี่ยเขาหว่านสามถังกว่าคือสามสิบกิโล
อืม ค่ะ
ตอนนี้ข้าวปลูกเราเนี่ยนะกิโลละสองร้อย กิโลยี่สิบสองบาท หนึ่งถังมีสิบกิโลก็เท่ากับสองร้อย
สองร้อยยี่สิบ
ยี่สิบบาท ถ้าหว่านสามถังเท่ากับหกร้อยหกสิบ ถ้าเราหว่านสองถังแค่สี่ร้อย
ร้อยสี่สิบ
สี่สิบเราประหยัดไปสองร้อย
ยี่สิบ
ยี่สิบ สิบไร่เป็น สองพันสองร้อยยี่สิบ
โอ้โฮ
ไร่เป็น สี่พันสี่ร้อย นี่ก็คือการลดต้นทุนอีกอีกอีกกระบวนการหนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้การใช้เม็ดพันธุ์มากก็มีผลต่ออีก เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้เม็ดพันธุ์มากขึ้นมาเนี่ยก็การแข่งแย่งของต้นข้าวก็จะมากขึ้น
อ๋อ
หนาแน่นเกินไปเพราะนั้นก็ต้องใช้ปุ๋ยมากขึ้น
ค่ะ อืม
โรคแมลงก็จะมากขึ้นเพราะอะไรมีความเบียดเสียดยัดเยียดกันมีความอ่อนแอของต้นข้าวที่แข่งไม่ได้เพราะฉะนั้นการใช้เม็ดพันธุ์ที่เหมาะสมเนี่ยนะก็จะทำให้ประชากรในแปลงนาเนี่ยไม่มีการแข่งแย่งกันจนเกินไปก็จะทำให้ต้นข้าวเนี่ยแข็งแรง
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่า
งั้นลองกันไหมคะครู
อ่าเดี๋ยวครูจะหว่านให้ดูเลยอ่า
ครูคะแล้วอย่างนี้ใช้เครื่องกับใช้มือนี่มันต่างกันไหมคะครู
การใช้เครื่องเนี่ยแรงดันลมมันสม่ำเสมอตามที่เรากำหนดด้วยด้วยด้วยอัตราเร่งของเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น มันก็จะสม่ำเสมอกว่ากว่าการที่เราใช้มือหว่าน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะควบคุมได้ด้วยความชำนาญ นะด้วยความชำนาญของเรา ว่าว่าเราจะหว่านระยะก้าวเท่าไรนะดูแนวตกเท่าไหร่เพราะตอนนี้เราจะมองไม่เห็นแนวชักร่อง
อืม ใช่ค่ะ
แต่ครูก็จะใช้สังเกตโดยวิธีการดูแนวตกโดยแรงลมเนี่ยมันตกแค่ไหน
อืม
ครูก็สังเกตให้มันตรงอะว่าตรงกับแนวต้นไม้ต้นไหนก็จำไว้นะและทีนี้ครูก็จะเดินแต่ครูจะเข้าใจไงคือนี่เป็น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 
อ๋อ ค่ะ เป็นนา เป็นนาของเรา
อ่าเราเข้าใจว่าลักษณะการก้าวเดินของเราแรงลมแล้วทีนี้ข้าวตกเท่านี้เออมันจะตกแนวไหนเราก็สามารถที่จะแพนนะกระบอกฉีดให้มันสม่ำเสมอได้เพราะนั้นมันก็อยู่ในเกณฑ์ของเราที่ว่าที่เราจะหว่านได้อย่างมีประสิทธิภาพอ่าอ่ะเดี๋ยวครูจะหว่านให้ดูเลย
ค่ะ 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 ไปเลยค่ะครู เดี๋ยวหนูให้กำลังใจตรงนี้นะคะ
อ่าอ่าอ่าจ้ะจ้ะ
<laughs> ครูคะเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ครูคะขออีกคำถามหนึ่ง
จ้ะ
ครูคะหนูสงสัยว่าเอ่อทำไมชาวนาต้องให้ความสำคัญกับเมล็ดพันธุ์แล้วก็การหว่านคะครู
เมล็ดพันธุ์เป็นจุดเริ่มต้นของขบวนการทำนาที่มีประสิทธิภาพ
ค่ะ
นะต่อจากการที่เราเตรียมแปลงอย่างประณีตมาแล้วเนี่ยอัตราชนิดพันธุ์สายพันธุ์ที่มานะแล้วก็ความการจัดการพันธุ์ของเราเนี่ยตั้งแต่การขบวนการจัดการมาตามลำดับมันส่งผลต่อการทำนาอย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ ค่ะ
และสุดท้ายมันก็คือจะตอบโจทย์เราได้ว่ารายได้ของเราเนี่ย
อืม
นะมันจะได้เท่าไหร่
ค่ะ
พร้อมกับค่าใช้จ่ายที่ต้องหักนะเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราทำแบบไม่คิดนะใช้อัตราการเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดีก็ทำให้โรคภัยไข้เจ็บนะมากขึ้นแมลงกินมากขึ้นเพราะนั้นผลผลิตที่ออกมาก็ไม่ดี
อืม ค่ะ
ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเริ่มจากเตรียมแปลงที่ดีเมล็ดพันธุ์ที่เหมาะสมอัตราพอดี
ค่ะ
นะการใช้ปุ๋ยใช้ยาการดูแลราคาพืชจนถึงกระบวนการปุ๊บต้นทุนเราจะถูกแต่ผลผลิตจะสูงเมื่อหักลบกลบหนี้แล้วเราจะมีกำไรเราจะอยู่ได้ตรงนี้เพราะนั้นต้องใส่ใจเรื่องเหล่านี้
อืม ค่ะ